สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ ไลฟ์สดกินข้าวจ้ะ <chuckles> ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยเนาะเนาะ ต้มแบบคล้ายๆจักมันเฮ็ดอิหยังดอกสารพัดใส่กันแบบคล้ายๆกับต้มจับฉ่ายบ่แต่มันบ่แม่นสีจับฉ่าย แล้วก็ ทอดไข่สามใบนะคะ ไม่ทานข้าวค่ะ เพราะว่า ลดความอ้วนเนาะค่ะเนาะ อืม ลูกเขยลูกเขยมาเป็น love หนึ่งเลยนะ น่ารักมาก ขอบใจนะจ๊ะ love หนึ่ง love หนึ่งน่ารักที่สุดเลยเอ๊ะเอ่อโจ้ลูก ก็แปลกนะ หนูก็มาดูคนหนึ่งแต่มันขึ้นศูนย์นะ ไม่ขึ้นหนึ่งไงอืม มาแล้ว มาทานข้าวกับแม่มา อืม น้องจูนบอกว่าคิดถึงแม่ สุครับอุ้ย thank you น้องจูนไปไหนไม่เห็นไม่เห็นมาวิ่งเลยช่วงหลังอะทอดไข่สองใบช่วงนี้แม่น้ำหนักขึ้นเยอะเลย เลยต้องเพลาๆเรื่องกินหน่อย กลางคืนก็ยังยังอดไม่ได้กลางคืนมีจับจับแจ๊บแจ๊บแต่ก็ แต่ก็น้อยลง โทรศัพท์หาน้องจูนตลอดเลยครับ อืม ดีมากลูก ดูแลกันไปลูก ดูแลกันไป รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันเนาะแล้วน้องจูนสบายดีไหมลูก อ๋อ น้องจูนไปราชการครับ อือหือ น้องจูนไปราชการที่ไหนล่ะ ขอบคุณทั้งห้าล้านดวงใจนะคะกับอีกสองเลิฟ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เขาไม่มีเวลาให้มาบอกแม่ครับ น่ารักจะน่ารัก น่ารักสุดๆเลย อืม ดูแลกันไปนะลูก อย่าทิ้งกัน คนเรารักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันนะลูก น้องไปราชการเชียงใหม่ครับ โอเค แล้วตัวหนูเองอะสบายดีไหมครับ ฮัลโหลซันชัยสวัสดีครับซิส Thank you for coming my friend thank you How how do sis สบายดีครับ เข้าเวรอยู่ครับ อ๋อ ตอนนี้เข้าเวรอยู่ใช่ไหม อ๋อ แสดงว่าเข้าเวร เข้าเวรช่วงบ่ายใช่ไหม ช่วงดึก นิวีบ <coughs> สวัสดีค่ะนิวีบ <coughs> สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ให้ลูกกุญแจเนาะ